สวัสดีค่ะ วันนี้จะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคลิปนะคะจาก Facebook นะคะ เพื่อที่เราจะไว้ในช่อง YouTube ของเรานะคะ หรือเอามาโพสต์ของเรานะคะ แต่ว่าการที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ ต้องเป็นวิดีโอที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ก่อนอื่นเข้ามาที่ Facebook นะคะ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ เข้ามาที่เพจก่อนเนาะ เพราะว่า ส่วนใหญ่คลิปจะอยู่ในเพจนะคะ เราก็เลือกเพจนะคะ เพจ Facebook นะคะ จากนั้นก็เลื่อนหาวิดีโอค่ะ เดี๋ยวหากันนะคะ ที่เป็นวิดีโอเนาะ เจอแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอของคุณโอนะคะ เราก็เล่นค่ะ กดเล่นนะคะ แล้วเห็นคำว่าแชร์ไหมคะ แชร์นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ค่ะ จากนั้นก็ออกมานะคะ ออกมาที่ Google Chrome นะคะ Google Chrome คืออันนี้นะคะ แล้วก็วางลิงก์ลงไปค่ะ แต่คำว่าวางนะคะ วาง เห็นไหมคะ วาง แล้วก็เลื่อนค่ะ เลื่อนมานะคะ เลื่อนมา เห็นไหม เลื่อนมาให้มาอยู่ข้าง หลังจุดนี้นะคะ ลบออกค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า M Basic นะคะ หรือ M Basic นะคะ แล้วแต่เราจะอ่านเนาะ จากนั้นกดที่ค้นหานะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคำว่าไป หรือว่าแว่นขยายนะคะ รอเล่นอยู่พักนึง แป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เราก็กดเล่นนะคะ แล้วมี3ขีดอยู่ตรงนี้ เอ้ย 3จุดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ แตะที่3จุดค่ะ คำว่าดาวน์โหลดนะคะ นี่ค่ะ กำลังดาวน์โหลดนะคะ ถ้าคลิปนานนะคะ อาจจะดาวน์โหลดนานนะคะ ก็คือแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าอาจจะโหลดนานนิดนึงเนาะ เพราะคลิปตั้ง 50 นาทีนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ